สวัสดีครับ
ครับนี่คือรายการเที่ยวบ้านเพื่อน
คือรายการเที่ยวบ้านเพื่อน เป็นรายการเที่ยวแบบธรรมดาแต่ไม่ธรรมดานะครับ
ธรรมดานะครับ
วันนี้ทำอะไรครับพี่
วันนี้มาเที่ยวบ้านเพื่อน แต่ตอนนี้เรากำลังจะเอามันไปขาย นี่เราจะเอามันไปขาย กำลังนั่งรถเบนซ์
เฮ้ย
ไปอยู่มีรถเบนซ์มีตารถเบนซ์ด้วย นั่งรถเบนซ์ไปบ้านไปเอามันไปขาย จะไม่รู้ไปขายตรงไหนเลยนะครับ แต่เขาใช้ให้ขึ้นมาก็ไปก่อน เดี๋ยวเขาไม่ให้ข้าวกินเขาบอกวันนี้ไม่ทำงาน ให้ครบเขาจะไม่ให้ข้าวกิน
เขาจะไม่ให้ข้าวกิน
เราทั้งแบกทั้งหามทั้งเอามาขายเพื่อแลกข้าวเย็นวันนี้นะครับ เป็นการต้อนรับของเพื่อนเรา
โอเคจะเป็นยังไงต่อแล้วค่อยไปดูกันครับ
สวัสดีครับ
นี่ครับ สวัสดีครับ
แม่ดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพ่อดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่เป็นไรหรอกผมอะเต็มหมดเลย
ไม่กลัวมันเจ็บไม่อะไรหรอกไม่เปื้อนไม่เป็นไรกลัวเจ็บ
ไม่ทำขนาดนั้นเราผมทำไม่เห็นนี่มันก็หนีแล้ว
มาถึงก็ไม่ต้องทำอะไรครับ
มาหอดใส่เห็ดเวียกเลยครับพอ
ใช้เลย
ไม่ต้องกิน
วิธีการต้อนรับแขก <coughs> นั่นเนี่ยที่เราฝันกันนะแต่เราไม่ค่อยกล้าทำกัน แต่เจ้านี้กล้าทำ ไม่ใช่กล้าทำนะครับมีใครคบอะไรมาอยู่นี่ ก็พูดดูดีก็เฮ้ยเรากล้าทำแต่ว่ามันจริงไม่ใช่เราไม่มีใครคบ ไปสมัครงานไหนก็ไปรับ กูหนีอยู่
พี่สังเกตไหม ข้างทางที่พี่ผ่านมาข้าวมันจะล้มหมดเลยนะ
ใช่
มีแค่นาผมทุ่งเดียวที่ข้าวไม่ค่อยล้มดู
คุยเยอะนู่นก็ล้มตรงนู้นก็ล้มนู่นนะ
ตรงไหน
นี่ไอ้เวิร์ก
ล้มนิดเดียวข้างล่างของปู่จากนี่มานี่10 ไร่ครับข้าว
หัวใหญ่หัวใหญ่
หัวใหญ่ก็
กี่เดือนเนี่ย
ปีนึงครับ มา1 ปี
คือว่าเอาผู้สาวมาด้วย
อ๋อไม่มาครับ
อยู่กับยายบ่
ครับอยู่บ้านทำงาน
ทำงาน
ผมเมื่อเที่ยวแฟนทำงาน ตอนรับแขกถึงมาถึงเจอหน้าปั๊บก็ พี่ทำงานก่อน
แล้วค่อยกินข้าว
พอกินข้าวแลกกัน ดูหัวทิ่ม ขาอ่อน
พอเดี๋ยวให้พี่นงยกด้วยรอบนี้ ให้พี่นงยก
คนนึกจะให้ผมมาโถ ยกเองเลย โดนหลอก เมาหนึ่งไงเจอเราขาวไม่จบเลยนะ
วันละ2 แก้วพอ
โอ้ยเดี๋ยวเราขาว เราขาวพอฮอด2 แก้วนะขั้นเมาหนึ่ง
หมดกัน ครีมที่ทามา สนุกสนุกครับวันนี้มาเยี่ยมบ้านเพื่อนนะครับ ที่จังหวัดหนองบัวลำภูนะฮะต้อนรับดีมากนะครับ ยังไม่ลงรถดีเลยครับ ก็ยื่นถุงมือมาให้แล้วเขาบอกว่า ต้องไปขึ้นมัน อ่ะต่อไปเราจะ เอาหลังจากที่เอา มันขึ้นรถเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาไปขาย ผมจะนั่งข้างหลังนี้ไปเลย นั่งข้างหลังนี้ไป โอเค เจอกัน
บ้านเขามันดีอย่างนึงคือแบบ มันติดสันเขาเหมือนกับว่าเช้ามาเขาก็ได้
รับโอโซนที่
รับโอโซนเหมือนกับที่เราคิดไว้อะเฮ้ย ตื่นมาเว้ยเรามา อยู่กลางทุ่งกลางนาเหมือนกับเราไปหาสถานที่เที่ยวอ่ะ เราตื่นมาอยากจะเจอโอโซนอย่างนั้นอ่ะคือเขาบอกว่าเขาคิดถึงเขาว่าเราจะไปหาที่เที่ยวทำไมก็เมื่อบ้านเราเป็นอย่างนี้
ใช่
ก็ทำมันเป็นอย่างนี้ไปเลย มันจะได้แบบ ครบวงจรบ้านเขาอ่ะคือครบวงจรความรู้สึกของเขาอ่ะ อยากให้ฝันนั้นมันเป็นเร็วๆอ่ะเหมือนกับเราตามหาจุดไปเที่ยวตรงนั้นเว้ยไปเที่ยวตรงนี้เว้ยแต่เขาแบบไม่ต้องตามแล้วเขาอยู่กับพ่อกับแม่เช้ามารับโอโซนเลย
ซึ่งมันเป็นสิ่งที่คนที่ใช้ชีวิตเมืองกรุงทั้งหลายเนี่ยเขาต้องการมากนะฮะ
สิ่งที่หลายคนต้องการดีกว่าอย่าว่าเป็นเมืองกรุงหลายคนต้องการ
คือนั่นสรุปทุกสิ่งอย่างแล้วนั่นก็คือความสุขนั่นเองอะที่
ใช่ใช่แต่ว่าเรามุมมองสุขของใครสุขของมันไง
ครับ
เขาสุขของเขาอย่างนี้ อะไรแม่โดนอะไรมา
มันเลย แม่ไปรดน้ำผักน่ะกำลังจะเอาไอ้นี่น่ะเอาหญ้าออกจาก เงาอ่ะเงาผักน่ะ
ผึ้งต่อยขอรับ
ไม่ใช่หนาแม่เลย
ลูกกรุงสุดๆอะ ลูกกรุงลูกทุ่ง
ข้ามันลูกทุ่งข้านอนมุงศีรษะ
อันนี้ก็คือเนี่ยวิมานที่เราจะพักกันคืนนี้
วิมานเมฆนะครับ
วิมานที่เราพักกันคืนนี้เราดูวิมานหน่อย นอนนี่ป่ะเนี่ย นอนตรงไหนมีเต็นท์อยู่ ข้างๆอะมียุงป่ะ
มีมุ้ง
อ๋อมีมุ้งข้างบนเนี่ยวิมานเอาไว้พัก วิมานของเรา
<laughs>
เขาจะ
A few moments later.
อย่างไกลครับมันอย่างไกล
อย่างไกลครับที่มือจี้อย่างไกลครับ
กับข้าวเย็นนี้เราคืออะไรครับ ขอ เปรี้ยวนิดนึง
กินรสชาติเดียวกันเลย
ว้าว เมื่อลมหนาวพัดผ่านเข้ามาในเดือนพฤศจิกา ลมหนาวนั้นก็ไม่สามารถพัดความสุข ออกไปจากที่นี่ได้ หลายคนวิ่งหาความสุข จนลืมไปว่า ความสุขนั้น อยู่ใกล้ตัวเรานี่เอง บ้าน ครอบครัว ขอบคุณเพื่อนร่วมทาง และเพื่อนบ้านไกลที่ให้การต้อนรับอย่างดี จนผมคิดไปเองว่า นั่นคือครอบครัวของเราทริปนี้บวกลบคูณหารแล้ว ผลลัพธ์ออกมานั้น ผมเก็บใส่กระสอบแทบไม่พอเลย นั่นก็คือความสุขนี่เองครับ ก่อนจากกันไป ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของพวกเราด้วยนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับ